ยินดีด้วยกับชัยชนะของสองแผ่นดินครับในวันนี้นักชกจากสปปลาวครับ
ครับขอบคุณครับ
นะฮะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาชกใน ONE ลุมพินี
ใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นครับ
ธรรมดาแล้วนี่เราจะดูการถ่ายทอดจากฝั่งลาวตลอดเลย
ไม่ครับ คือผมมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็กครับ แต่แค่เกิดที่ลาวครับ
อยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยนะฮะอยู่อยู่ที่จังหวัดไหนครับ
ใช่ครับ อยู่ปทุมธานีครับ
อยู่ที่ปทุมธานีแต่ว่าเกิดที่สปปลาว
ครับ ใช่ครับ
นะฮะก็ได้มีการศึกษามาดูรายการนี้อยู่อย่างอย่างต่อเนื่องว่างั้น
ใช่ครับ
คิดว่าสักวันหนึ่งเราน่าจะมีโอกาสมาได้ชกรายการนี้
ก็ คิดว่า ตอนแรกคิดว่ามีครับ
นะฮะแล้วก็มีจริงๆด้วย
ครับ ใช่ครับ
การเตรียมพร้อมในไฟต์นี้ของสองแผ่นดินเป็นไงฮะ
ก็ฟิต ฟิตซ้อมมาหนักกันครับ ซ้อมหนักมากเลยครับ
ประมาณกี่เดือน
ประมาณ สอง เดือนครับ
สองเดือนได้ซ้อมในไฟต์นี้
ครับใช่ครับ
แล้วได้มีการศึกษาคลิปวิดีโอศึกษาศึกษาคู่ชกบ้างไหมฮะ
ศึกษาครับ เพราะว่าเคยต่อยกันมาแล้ว หนึ่ง ครั้งครับ
ที่ไหน
ที่ราชดำเนินครับ
เป็นไงบ้างในไฟต์นั้น
ตอนนั้นแพ้คะแนนครับ
อ่าฮะ
ใช่
ตอนนั้นห้ายก
ใช่ ห้า ยกครับ
ยังคาใจอยู่ไหม
ก็ตอนนี้หายคาใจแล้ว
หายคาใจ
ครับ
แต่แต่พูดถึงถามย้อนกลับไปในครั้งนั้นเป็นไงครับเราคิดว่าผลการชกมันควรจะจบลงในแบบที่ เราชนะหรือเปล่าครับ
ไม่ ตอนนั้นผมมา หนึ่ง สอง สาม เขาจะน็อกครับ แต่ว่ายก สี่ มาพลาดโดนศอกแตกครับ
อืมก็คือแพ้เพราะว่าโดนศอกแตก
อืม
ใช่ครับ
แล้วเรารู้ไหมครับว่าในไฟต์นี้พอประกบมาเนี่ยเหมือนมันมีอัตราต่อรองอะฮะรู้สึกเราจะเป็นรองค่อนข้างค่อนข้างสูงค่อนข้างแพงเลยรู้ไหม
มาพลาด ใช่ครับ ใช่ครับ รู้ครับ
มันกดดันเราไหม
ก็กดดันนิดหนึ่งครับ
อือฮึ
แต่ มาต่อยวันผมไม่สนใจเรื่องราคาการพนันอะไรแล้วครับ ผมชกให้เต็มที่อย่างเดียวครับ
อ่ะ
สนใจโบนัสอย่างเดียว
ใช่ครับ
เออเปิดฉากมาที่ใส่แหลกเลยว่างั้น
ครับ
มันมันอัดอั้นมาหรือไง
ก็ แค้นมานานเหมือนกันครับ
แค้นมา
โอเค
ถึงขั้นแค้นเลยเนี่ย
นานนานยังชกกันตอนแพ้คะแนนเนี่ยที่ราชดำเนินกี่กี่ปีแล้ว
ครับ ก็ประมาณ เจ็ด เดือนที่แล้วครับ
อ๋อเจ็ดเดือนเอง
อื
ครับ
อ๋อ
มนะก็แสดงว่าเราก็ทำการบ้านเราก็ศึกษาเขามาเยอะจนกระทั่งว่าอืมเรารู้ว่าจะต้องชกยังไง
อันนี้
ครับ
เสียดายมั้ยน็อกไม่ได้เนี่ย
ก็เสียดายครับ
อ๋อ
ก็เขาจะน็อกอะครับ แต่ว่าเขาก็แข็งแรงเหมือนกันครับ
อืม
แข็งเหมือนกันครับ
อืมนะอ่ายังไงก็ตามทีเนี่ยถือว่า เป็นเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับทางด้านของสปปลาวอีกครั้งหนึ่งว่างั้นเถอะนะครับเพราะว่าก็เคยมีนักชกจากสปปลาวมาชกรายการนี้เหมือนกัน
ครับผม ใช่ครับ ผมเป็นคนลาวคนที่ สาม ที่มาชกในรายการนี้ครับ
โอ้โห
อ่าฮะ
นับเลยนะเนี่ย
อีกอีกนิดนึงครับเราเคยตัวเราเองเคยไปชกกลับเคยกลับไปชกที่บ้านเกิดไหม
ไม่เคยครับ คือผมชกที่นี่ตลอดเลยครับ
ก็คือต่อยที่นี่ตลอดเลย
ใช่ครับ ต่อยที่ประเทศไทยตลอดเลยครับ
ถ้าเกิดมีมีโอกาสกลับไปชกที่แผ่นดินแม่
อืม
ก็อยาก ก็อยากต่อยอยู่เหมือนกันครับ
อืม
อืม เราอยากให้คนในสปปลาวฮะก็เป็นแผ่นดินแม่ของเราอะ
ครับ
จดจำเราในแง่มุมไหนครับ
ก็ในแง่มุมที่ผมเป็นนักมวยลาวสร้างชื่อเสียงให้ประเทศลาวครับ
อืมถ้างั้นรบกวนพูดภาษาลาวหน่อยได้ไหมฮะ
พูดไม่เป็นครับ
อ่า
<laughs> อ๋ออยู่ไทยตั้งแต่เด็กๆนะ
<laughs> ครับ ใช่ครับ
โอเค
อ๋อ
อ่ะสุดท้ายนี้ฝากบอกอะไร
ฝากถึงแฟนคลับซะหน่อยครับ
อ่า
ก็ ขอบคุณบอสชาตรีที่ให้โอกาสผมมาต่อย ONE ลุมพินีครับ แล้วก็ขอบคุณเสี่ยกบกอมเกลียวครับที่สนับสนุนผมครับ แล้วก็ขอบคุณเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาครับ ที่ผลักดันผมมาต่อย ONE ลุมพินีครับ ขอบคุณครูอาร์ตแสงนภาครูโต้งมวยไทยที่เป็นเทรนเนอร์ให้ผมครับ ขอบคุณครับ
โอเค
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ยอดเยี่ยมมาก
อืม